สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็พบกับช่องกินแซ่บแบบสาวนาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งเด้อว่าสาวนาได้เมนูอีหยังนะคะมื้อนี้ก็ ตำผ้าขี้ริ้วหรือตำสะใบนางนะคะ พี่น้องเนาะเออมื้อนี้ก็ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งกับสวัสดีปีใหม่นะคะสำหรับพี่ๆทุกคนนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ผู้ติดตามด้วยนะคะสำหรับปีเก่านะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ ผู้ติดตามหรือว่าซับหรือพี่ๆทุกคอมเมนต์นะคะสำหรับปีใหม่นี้ปีหกหกนะคะ พี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งเด้อว่าสาวนา สิพาพี่น้องมาเบิ่งเมนู ตำผ้าขี้ริ้วหรือสะใบนางเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนี่เบิ่งดู มื้อนี้ เมนูแรกของปีใหม่เลยได้ที่เจอกันนี่จ้ะมื้อนี้สิแนะนำผักแกล้มดีกว่าเนาะเออมันสิล่าซาเว้าหลายใหญ่ห่างก็สิมีสลัดนะคะผักสลัดพี่น้องกรอบๆก็สิมีมะระนะคะมะระเนาะกรอบๆคือกันก็สิมี ผักสะระแหน่หอมป้อม ต้นหอม ผักอย่างแน่ล่ะพี่น้องขึ้นทรายเนาะเออเอา มาแซ่บๆนำกันจ้ะ รู้สึกว่ามื้อนี้ สิแซ่บอยู่คืออยากอยู่มื้อนี้แสงกับโอมล้มได้บรรยากาศมื้อนี้จ้ะแบบหนาวๆลมเย็นๆหนาวก็บ่ได้หนาวหลายเนาะหนาวแบบพอดีอุ่นๆแต่ว่าแสงมันก็สิบ่ค่อยหลายเนาะพี่น้องเนาะมามามาจ้ะมากินนำกันเลย อันดับแรก มื้อนี้เอาใบตองฮองเลยเพราะว่าหยังมันยังบ่ดังขวกลากขวกลากอะนะ <laughs> เนาะ ซิมมันก่อนเด้อน้ำมันสิอยู่ใต้นี่แหละ อืม อืม มื้อนี้ขอใส่ซ้อนไปนำเด้อ พี่น้อง เบิ่งเบิ่งโอ้ย ขออนุญาตใส่มือให้เบิ่งก่อน อยากให้เห็นเส้นอันนี้มั้งพี่น้องเอ้ย มาพ่วงกันให้ก็ปีหัวหาก็ปีหกหกแต่บัด <laughs> อันนี้ก็คือ เดี๋ยวกินคำนี้แล้วสิเว้าสู่ฟังเนาะ <laughs> อืม คือวิธีทำนะพี่น้องก็เบื้องต้นคลิปเด้ออาจสิบ่ละเอียดไปในวิธีทำเนาะ สุกเรียบร้อยนะคะเอาไปลวกสุกเรียบร้อยจ้าก่อนเอามากะทำความสะอาดก่อนเนาะ อ่าผู้ใดมีอันใดก็เอาไปล้างไปคัดเพิ่นออกกันเนาะ ไปกินต่อค่ะได้กินคำหนึ่งแล้วมันไปต่อได้บัดนี้หยุดบ่ได้เด้ อืม อืม มาละ ว่าสิใส่ บ่ใส่มือก็สิได้ใส่เนาะ อืม ผัก ช่วงนี้ละผักหลายพี่น้อง เราต้อง จัดการมัน ขอโทษเปียบักนาว น้อง มันยำยำบ่ได้ว่างั้น <laughs> อืม ขึ้นฉ่ายพี่น้อง ถือกัน อืม ผ้าขี้ริ้วดังกรุบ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  สอนสดมันยังได้สดน้ำเนาะ น้ำ น้ำมันมาขอนนี่พี่ น้อง โอ้ ผ้า ผ้ายังมาผืนใหญ่กว่าดอกเรียนเนาะ เอาตุ๋ยเอาน้ำมันคักๆ ก็ใช่อ่ะ น้ำมันแล่นอยู่ทางข้าง หอมมากลืมใส่ <laughs> พี่น้องเอ้ย มาหอดก็อยากรถเนาะ ก็ขอโทษเด้อช่วงสองมื้อที่แล้วบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้ชมเนาะเพราะว่า ก็คือคือทุกคนเป็นนั่นล่ะ <laughs> รอยต่อ ว่าที่ท้อคำนี่มันสิกินได้บ่ล่ะ พี่น้อง เอาสีซะกินผักก่อน เพราะหม่อมเขาละบักไงเว้ย อืม ช่วงนี้ผักกรอบกรอบสาวนามักมัก ช่วงไหนบ่กรอบวะติ ช่วงมันบ่แม่นฤดู มะเขือเทศ สดก่อน กะมีพี่ๆเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะคอมเมนต์มาสิบางเทื่อเราก็อ่านภาษาเพิ่นบ่ได้เราก็ไปแปลเนาะเพิ่นก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ พี่น้องทุกๆบ่ว่าสิเป็นประเทศใดก็ตามสาวนาคิดถึงหมายถึงว่าทั่วโลกเลยแล้วกันเนาะอืมจ้ะเพราะว่าบ่ได้ระบุว่าเพิ่นอยู่ซั้นอยู่นี่เนาะก็สวัสดีปีใหม่นะคะ จะชาติไหนๆเราก็เป็นพี่น้องกัน หรือพี่พี่น้องเบิ่งอยู่ต่างประเทศกะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีใหม่ไทยเนาะอืมเสียงเสียงเครื่องบิน <laughs> เสียงเครื่องบินร่อน เครื่องร่อน มันบ่คาวเลยพี่น้องมันกรอบเพราะว่าเราเฮ็ดทำความสะอาดดี อืม หลายคนว่า มันบ่คาวบ่บ่ก่อนเราสิเอามาลวกมาต้มเราก็ทำความสะอาดให้ดีเลยสาวนาเอาเกลือ เกลือคั้นๆหลายๆรอบเลย อืม กรุบๆ ถือกันเนี่ย ม้วนหมดซะ กะ พี่น้องเบิดพอดี แซ่บ กรุบๆไม่มีคาวค่ะ เนาะลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะ ค่ะเทื่อแรกของสาวนากันล่ะนี่ก็ได้เมนูนี่เนาะ ก็แซ่บแซ่บอีหลีจ้ะ กะสำหรับคลิปนี้เนาะกะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านเลยแล้วก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับพี่ๆทุกคนทุกคอมเมนต์เลยว่าจะเป็นผู้ติดตามใหม่หรือผู้ติดตาม อยู่แล้วนะคะ หรือใครที่แบบดูอยู่แต่ยังไม่กดติดตามนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์บางคนก็ว่า ข้างสาวหน้ามาแหลมเท เอออันนี้บ่ได้เฮ็ดได้พี่น้องคันเฮ็ดนี่สิเฮ็ดดังก่อน เออสนับสนุนเด้อ เป็นเอกลักษณ์ที่แม่ให้มาอีหลีดีอีหลีอันนี้ แล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเด้อจ้าว่าเป็นจังใดอยากกินหยังอยากให้สาวนาเฮ็ดเมนูหนังเนาะเออกะ ขอบคุณนะคะถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้านะคะปีนี้ปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขตลอดไปนะคะก็ทำสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนาทุกประการนะพี่น้องเด้อเฮ็ดหยังก็ให้ร่ำให้รวยจับเงินจับทองตลอดไปเด้อสาธุบ๊ายบาย